หนึ่งคือทั้งสองโรงเรียนนี้ผอ.มีความรู้สึกว่านะเขาอยากให้โรงเรียนสวยงามเหมือนรีสอร์ท นะครับเพราะว่าเด็กเข้ามาโรงเรียนแล้วเด็กจะได้มีความรู้สึกว่าอยากจะมาโรงเรียนนะเห็นโรงเรียนสะอาดสะอ้านนะครับและโรงเรียนเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยเนาะ นะฮะ ทีนี้ข้อเสนอผมอย่างนี้ครับ นะครับโรงเรียนเขาเป็นโรงเรียนเล็กเนาะ เป็นโรงเรียนประถมไม่ใช่โรงเรียนมัธยม นะครับทีนี้ของเราเนี่ยผมลองเสนออย่างนี้นะครับว่า อาจารย์ลองใช้การมีส่วนร่วมของเด็กสักนิดหนึ่ง โซนเนี่ยผมเห็นหลายๆโรงเรียนไปแบ่งโซนให้เด็กรับผิดชอบแต่ละแต่ละโซนอยู่แล้วเนี่ยเนาะ นะครับผมลองเสนอว่าถ้าอาจารย์แบ่งโซนให้ดีเนาะ แล้วก็นะครับให้โจทย์ไป นะ ว่าโจทย์ไปกระตุ้นให้เด็กระดมความคิดเห็น นะครับในการที่จะดูแลโซนของตัวเองตกแต่งให้สวยที่สุดภายใต้ใช้เงินน้อยที่สุดเนี่ยนะ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับริมคลองของอาจารย์ตรงนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแค่อาจารย์เอาพุทธพุทธรักษาลงรอบเนี่ยนะ ใช่ไหมฮะมันออกดอกใช่ไหม หรือเลียบกำแพงของโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยอาจารย์เอาพุทธรักษาลงต่างๆพวกนี้เนาะ อันนี้แค่เป็นแค่เป็นมุมมองหนึ่งแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นประเด็นของผมอยู่ตรงนี้ครับว่าถ้าอาจารย์แบ่งโซนให้เด็กแล้วเนี่ยนะครับให้โจทย์กับเด็กไป นะครับแล้ว ก่อนที่เด็กจะทำเนี่ย อาจารย์เอาหัวหน้ามาแล้วให้ฝากให้ให้ให้ครูที่สอนเรื่องศิลปะเนี่ยนะครับใส่เรื่องของ หลักคิดทัศนศิลป์เข้าไปสักหน่อยหนึ่ง นะสมมติว่าเราจะจัดสวนจัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีหลักไหม นะ เรื่องโครงสร้างเรื่องสีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะครับแต่เราไม่ได้หวังมากอะไรหรอกแต่เราหวังว่าเมื่อเขาดูแลแล้วเนี่ยนะครับให้เขาดูแลจริงจังดูแลให้เขามีความรู้สึกเป็นเจ้าของและขณะเดียวกันมีการประกวด นะครับแล้วให้เขาเขาเขานิ่งอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นน่ะในลักษณะที่เขาต้องคิดแล้วก็พัฒนาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับให้สวยงามอยู่เสมอเนี่ยนะครับอันที่สองก็คือให้ความเป็น ความเป็นระเบียบนะความสะอาดนะครับ นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมาตรการของการที่เราจะต้องเข้มงวดกับเรื่องของการทิ้งแก้วทิ้งกระดาษทิ้งอะไรกันเกลื่อนโรงเรียนเนี่ยเนาะ ดีไหมฮะนะครับ คือลองพิจารณาดูนะครับว่า เราใช้การมีส่วนร่วมของเด็กแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเป็นคนดูแลพื้นที่แล้วก็พัฒนาให้เขามีจินตนาการเนาะเราช่วยเขานิดหนึ่งและให้เขาออกแบบให้เขาเอาต้นไม้มาใส่มาวางแล้วก็ประกวดความสวยงามของแต่ละพื้นที่ นะครับแล้วก็ ประกวดทุกเดือนประกวดทุกสองเดือนอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ลูกเล่นของเราที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วหายไปเลย <laughs> นึกออกไหมฮะ นะ นะครับหลายๆที่ผมไปเนี่ยมีมีชื่อติดจริงนะนักเรียนดูจริงนะแต่ต้นไม้เหี่ยวมากเลย นะ อย่างนี้ก็เป็นสะท้อนเนี่ยสะท้อนว่า โครงมันมีอยู่นะแต่วิญญาณมันไม่มี นะโครงมันมีอยู่แต่วิญญาณมันไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเอาละเรื่องกายภาพเรื่องสถานที่ผมคิดว่าโรงเรียนของวชิรธรรมกับโรงเรียนของรัษฎาเนี่ยมีทุนสูงมาก นะต้นทุนในเชิงพื้นที่ลักษณะของแลนด์สเคปอะไรเนี่ยดีมากนะครับทั้งสองโรงเรียนเลย นะครับแต่ต้องมาทำเรื่องการจัดการตรงนี้เนาะ จัดการว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นภาระครูแต่ทำยังไงให้การมีส่วนร่วมของเด็กและก็ให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกมีโซนและก็ดูแลโซนของตัวเองจริงๆนะ นะครับ บางทีเราอาจจะมีกิจกรรมแล้วให้เด็กที่มาอาสาไปทำโน่นทำนี่เนี่ยนะครับแต่เขาไม่ได้มีโซนของเขาจริงๆนะ ในการที่เขาจะต้องดูแลไปตลอดแล้วก็มีลักษณะของการที่มีกระบวนการที่จะกระตุ้น นะครับไม่ให้เขานิ่งเนี่ยนะ นะครับ เป็นต้นนะอันนี้เป็นข้อแค่ข้อเสนอนะ นะครับ